CosmeticTalkByBJCSpecialties Podcast ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอาง โดยทีม Cosmetic Ingredients จาก BJC Specialties สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CosmeticTalkByBJCSpecialties ค่ะ หลังจากที่เราดูแลผิวหน้าและผิวกายของคุณผู้ฟังกันมาหลาย episode แล้ว วันนี้เราจะมาดูแลสุขภาพหนังศีรษะกันบ้างค่ะ เพราะว่าผมที่สวยสุขภาพดีจำเป็นจะต้องมีสุขภาพหนังศีรษะที่ดีเช่นกัน โดยวันนี้ค่ะ คุณแจน ณิฐากร ณัฐารุดา Senior Technical Sales Representative จาก BJC Specialties จะมาพูดคุยว่าทำไมเราจึงต้องหันมาดูแลสุขภาพหนังศีรษะเพิ่มขึ้น และมีไอเทมเด็ดตัวไหนที่แนะนำ ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปฟังคุณแจนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแจนอีกครั้งใน episode นี้กันนะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหนังศีรษะกันค่ะ เคยไหมคะ แอบเกาศีรษะแบบลับๆ แต่ทุกคนก็ดันจะมาเห็น และปัญหาการคันที่บริเวณหนังศีรษะ มีการหลุดลอกของหนังศีรษะทำให้เกิดสะเก็ดสีขาวค้างอยู่ที่เส้นผม บนบ่า บนไหล่ และเสื้อผ้า ถือว่าเป็นการทำให้สูญเสียความมั่นใจของการใช้ชีวิตในปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยนะคะ และอะไรคือสาเหตุหลัก และวันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงวิธีที่จะแก้ไขโดยธรรมชาติ ปลอดภัย เน้นเห็นผลที่รวดเร็วและชัดเจนค่ะ เราทุกคนมักจะพยายามหาวิธีการป้องกันและรักษาต่างๆ นานา โดยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาใช้ให้เหมาะสมกับตัวของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้แชมพู conditioner หรือ hair tonic เพื่อที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นที่บริเวณหนังศีรษะ แต่วิธีที่แจนกล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุค่ะ แล้วจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรารู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร และสามารถป้องกันการเกิดปัญหาได้ตั้งแต่ต้นเหตุเลยทีเดียวค่ะ ความเครียด มลพิษทางอากาศ รังสี UV และเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือชนบท ก็มีผู้คนที่ต้องสัมผัสกับปัจจัยเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาค่ะ ผลที่ตามมาจากการสัมผัสกับผิวหนังก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าจะก่อให้เกิดอาการระคายเคือง เกิดผื่นแดง ผิวมีความเซนซิทีฟที่เพิ่มมากขึ้น เช่นเดียวกับผิวหน้า ผิวมือ รวมไปถึงผิวที่บนหนังศีรษะค่ะ ซึ่งก่อนหน้าเราอาจจะคิดว่าหนังศีรษะของเราได้รับการปกป้องจากเส้นผมใช่ไหมคะ แต่ที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือจากการสำรวจพบว่า 40% ของผู้คนกลุ่มนี้ กลับรายงานว่ามีอาการระคายเคืองที่หนังศีรษะ และเมื่อหนังศีรษะถูกทำลาย อาจจะนำไปสู่การเกิดสะเก็ดและรังแค ผมมีลักษณะที่มันเยิ้มไม่เงางาม ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของชีวิตของผู้คนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ทีนี้เราก็จะมาดูกลไกที่ทำให้หนังศีรษะเกิดการแพ้และการระคายเคืองกันเลยนะคะ หนังศีรษะที่บอบบาง มีแนวโน้มที่จะเกิดการรุกรานจากปัจจัยภายนอก ที่จะมากระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของหนังศีรษะทำให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆ 2 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเป็นการปลดปล่อยสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบร่วมกัน นั่นก็คือกลุ่มอินเตอร์ลูคินค่ะ แล้วเจ้าตัวอินเตอร์ลูคินก็จะตรงเข้าไปรบกวนการทำงานของ skin barrier เมื่อระดับของอินเตอร์ลูคินเพิ่มมากขึ้น สภาพของหนังศีรษะก็จะถูกทำลาย แสดงให้เห็นสภาพของรังแค และโรคผื่นผิวหนังอักเสบ หรือที่เรียกว่า seb derm ค่ะ อินเตอร์ลูคิน 1 อัลฟาจะช่วยกระตุ้นการแสดงออกของอินเตอร์ลูคิน 1RA และ S100AS9 ซึ่งเป็นเปปไทด์ต้านจุลชีพ สารทั้งสองตัวมีหน้าที่ในการปลดปล่อยไซโตไคน์ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการกำเริบของอาการระคายเคืองที่บริเวณหนังศีรษะ และความผิดปกติของเปปไทด์ต้านจุลชีพ S100AS9 ยังเชื่อมโยงกับปัญหาผิวต่างๆ ด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการปลดปล่อยฮิสตามีน ซึ่งเป็นไซโตไคน์ที่มีบทบาทสำคัญในการคันนะคะ ฮิสตามีนมีการเพิ่มการซึมผ่านของเส้นเลือดฝอยทำให้เกิดรอยแดง และฮิสตามีนยังกระตุ้นให้ต่อมไขมันผลิตไขมันที่มากเกินไป การผลิตที่มากเกินไปนี้มีความสัมพันธ์กับความ sensitive ของหนังศีรษะทำให้เกิดอาการคันที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาการเกานะคะ ด้วยเหตุนี้หนังศีรษะจึงเกิดการหลุดลอก และก่อให้เกิดสะเก็ดและรอยแดงที่มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ ถ้าเราสามารถลดระดับของฮิสตามีน อินเตอร์ลูคิน 1RA S100AS9 ก็สามารถช่วยปรับลดการระคายเคือง ลดความมัน และลดความเป็นสะเก็ดของหนังศีรษะได้ค่ะ และถือว่าเป็นวิธีที่จะไปบรรเทาหนังศีรษะบอบบางได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้จันจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Active Ingredient ที่มาจากธรรมชาติ มีความพิถีพิถันตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์พืชค่ะ นั่นก็คือ EquiScalp เป็นสารสกัดสเต็มเซลล์จากแอปเปิลฟูจิ Malus domestica การเพาะเลี้ยงแบบสเต็มเซลล์ช่วยให้พืชสามารถผลิตโมเลกุลสารสำคัญ ที่ใช้งานได้อย่างยั่งยืน เพียงใช้ชิ้นส่วนของพืชเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สารสกัดที่ได้ก็จะมีความเข้มข้นของสารโพริซิน ซึ่งเป็นฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต่อต้านการสร้างไขมัน และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ skin barrier EquiScalp ทำหน้าที่ในการควบคุมการผลิตสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ อินเตอร์ลูคิน 1RA S100AS9 และยังช่วยยับยั้งการปลดปล่อยสารฮิสตามีนได้อย่างรวดเร็ว เพื่อบรรเทาอาการหนังศีรษะที่บอบบางหรือแพ้ง่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสิ่งนี้จะนำไปสู่การลดลงของปฏิกิริยาการระคายเคือง ที่จะทำให้เกิดอาการคันและผื่นแดง นอกจากนี้ EquiScalp ยังช่วยลดการผลิตของน้ำมันโดยต่อมไขมัน ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการปลอบประโลม เป็นผลทำให้หนังศีรษะมีอาการหลุดลอกของสะเก็ดที่หนังศีรษะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ และถึงแม้ว่าจะช่วยในการฟื้นฟูและบำรุงสภาพของหนังศีรษะได้อย่างดีเยี่ยม แต่ EquiScalp ก็ไม่ได้ไปรบกวนหรือลดปริมาณของจุลินทรีย์แบคทีเรียที่ดีในหนังศีรษะเลยนะคะ ดังนั้นจึงสามารถช่วยควบคุมความสมดุลของแบคทีเรียที่ดี ตามคอนเซปต์ของ Microbiome ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ หลังจากนั้นทำการยืนยันประสิทธิภาพโดยการทดสอบกับอาสาสมัครที่มีปัญหาทางด้านหนังศีรษะบอบบาง แพ้ง่าย มีอาการคันและมีอาการหลุดลอกของหนังศีรษะ โดยอาสาสมัครจะมีอายุเฉลี่ย 46 ปี เป็นจำนวน 20 คน โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ในการทดสอบจะเป็นการให้ใช้แชมพูที่มี 2% ของ EquiScalp เทียบกับ Placebo โดยอาสาสมัครต้องทำการสระผม 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ และการสระผมแต่ละครั้งให้พอกแชมพูทิ้งไว้เป็นระยะเวลา 2-3 นาทีแล้วค่อยล้างออก และทำการเก็บผลการทดสอบในวันแรกและวันที่ 28 ในการประเมินเราใช้เครื่องมือที่เรียกว่า CQ Scope และทำการประเมินดูสะเก็ดบนหนังศีรษะโดยการให้คะแนนโดยทีมแพทย์ผิวหนัง พบว่าหลังจากทำการทดสอบผ่านไป 28 วัน อาสาสมัครที่ใช้ Placebo ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และในขณะเดียวกัน อาสาสมัครที่ใช้แชมพู 2% EquiScalp สามารถลดการหลุดลอกของหนังศีรษะได้อย่างมีนัยสำคัญ ลดลงได้ถึง 20.4% และนอกจากนั้นยังพบว่าอาการผื่นแดงที่หนังศีรษะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน บ่งชี้ได้ว่า EquiScalp มีประสิทธิภาพในการลดการระคายเคืองบนหนังศีรษะได้อย่างดีเยี่ยม เพื่อให้เข้าใจถึงกลไกการออกฤทธิ์ของ EquiScalp เราได้ทำการวิเคราะห์ดูปริมาณของสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเพิ่มเติมค่ะ ในการทดสอบจะเป็นการสุ่มผิวหนังศีรษะของอาสาสมัครจำนวน 12 คน ที่มีอาการอักเสบนะคะ และวิธีการเก็บจะเป็นการเก็บโดยวิธี swab ค่ะ เพื่อดูปริมาณของเปปไทด์ต้านจุลชีพที่ชื่อว่า S100AS9 และ Interleukin 1 RA ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองทั้งสองชนิด และทำการเก็บผลด้วยวิธี ELISA หลังจากผ่านไปเพียง 28 วัน พบว่า EquiScalp สามารถลดปริมาณของ S100AS9 ได้สูงถึง 5.6% และยังสามารถไปช่วยลดระดับของ interleukin 1RA ได้ถึง 27% เลยทีเดียว ในขณะที่อาสาสมัครกลุ่มที่ใช้ placebo กลับมีปริมาณของสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเพิ่มมากขึ้นทั้งสองชนิดค่ะ นอกจากนั้นเราได้ทำการวิเคราะห์เพิ่มเติมในการดูการปลดปล่อยของฮิสตามีน โดยการนำ mast cell ไปบ่มด้วย EquiScalp ที่ความเข้มข้นแตกต่างกันที่ 0.005 0.01 และ 0.02% เป็นระยะเวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นทำการเติม 500 มิลลิโมลของแคลเซียมไอโอโนฟอร์ ซึ่งจะใช้เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการย่อยสลายของมาสต์เซลล์และกระตุ้นการปลดปล่อยฮิสตามีน และทำการเก็บผลด้วยวิธี ELISA พบว่า 0.02 ของ EquiScalp สามารถลดการปลดปล่อยฮิสตามีนได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยมีปริมาณของฮิสตามีนลดลงได้มากถึง 54% ดังนั้นจะเห็นได้ว่า EquiScalp สามารถไปช่วยลดปฏิกิริยาการระคายเคืองบนหนังศีรษะ ช่วยลดอาการคัน และลดการผลิตน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนการประเมินผลของ EquiScalp ต่อประชากรแบคทีเรียที่ดีที่หนังศีรษะ ดำเนินการโดยใช้อาสาสมัคร 5 คน จากกลุ่มที่ใช้แชมพูที่มีสารออกฤทธิ์ ดูปริมาณของเชื้อ Staphylococcus species และ Cutibacterium species พบว่า EquiScalp สามารถรักษาประชากรของแบคทีเรียที่ดีที่อยู่ที่ผิวหนังได้ตามปกติ และไม่ก่อให้เกิดความผิดปกติของไมโครไบโอตาที่อาจทำให้เกิดปัญหาของหนังศีรษะขึ้นอีกในอนาคตค่ะ ดังนั้น EquiScalp จะช่วยบรรเทาอาการของหนังศีรษะที่บอบบางและระคายเคือง ซึ่งได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียด ในขณะที่สามารถรักษาไมโครไบโอตาของหนังศีรษะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณคุณแจนที่มาแชร์ข้อมูลดีๆให้กับคุณผู้ฟังของเราในวันนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EquiScalp Active Ingredient ที่มาจาก Stem Cell ของ Apple Fuji ที่ทุกคนรู้จัก ช่วยปรับสมดุลของ Microbiome บนหนังศีรษะทำให้อาการแดงคัน หนังศีรษะหลุดลอก และความมันลดลงอย่างเห็นได้ชัด คืนสุขภาพหนังศีรษะที่ดีให้แก่คุณ ทำให้คุณพร้อมที่จะออกไปเผชิญมลภาวะได้อย่างมั่นใจ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ EquiScalp หรือ Ingredient ตัวอื่นๆสำหรับ Hair Product สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Page @CISpecialties หรืออีเมลมาที่ infocispecialties@bjc.co.th ได้เลยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัย หรือต้องการติชมให้กำลังใจพวกเรา สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างค่ะ พวกเรายินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CISpecialties และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ สามารถเข้าไปติดตามอัปเดตข้อมูลต่างๆ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page @CISpecialties ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของ BJC Specialties อยู่แล้ว สามารถติดต่อกับเซลล์ที่ดูแลได้โดยตรงเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ